สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปพิเศษนะคะ ที่ nangnaree จะมาบอกบุญนะคะ คือ nangnaree กับมิสเตอร์ฮอสเซียเนี่ยคุยกันไว้ แล้วก็ตัดสินใจว่า จะจัดทัวร์ เที่ยว บ้านท่าส่วง เงินทุกบาททุกสตางค์ จะสร้างกุฏิพระ หรือศาลาการประเรียน คือว่า เมื่อ 6-7 ปีก่อน ขอเท้าความนิดนึงนะคะ เมื่อ 6 ปีที่แล้วอ่ะ nangnaree และ พ่อหลวงโลดและ คนในครอบครัวนะคะ ได้ นำพระป่าไปเปลี่ยนหลังคาวัดใหม่ ไปทาสีวัดใหม่ แล้วทีนี้ nangnaree ก็ไปถวายพระแก้วมรกตไว้องค์หนึ่ง ไปทีไรก็อิ่มเอิบใจ อิ่มบุญ อิ่มเอิบใจทุกครั้ง ไปครั้งนี้ nangnaree กับป้าวอนไปก็ ไปเห็นกุฏิพระซึ่งเก่ามาก และเป็นไม้ เดี๋ยว nangnaree จะขึ้นตรงนี้ให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะตัดต่อให้เห็น nangnaree กับป้าวอนก็เลยสาธุขอให้ถูกหวยจะได้มาสร้าง แล้ว ฝันลมๆแล้งๆค่ะ ไม่ซื้อหวยเมื่อไหร่จะถูกหวย <laughs> ก็เลย ปรึกษากับเพื่อนฝูงกับคนรู้จักกันว่าเราจะทำยังไงดี ทุกคนก็เลยแนะนำมาทางนี้ค่ะว่า จัดทัวร์ งบประมาณที่ nangnaree ต้องการก็คือจำนวนเงิน 250,000 บาท 250,000 บาท nangnaree มาหารเฉลี่ยดูแล้ว คนละ 9,900 บาท จะอยู่ที่ 25 คนนะคะ คือ 25 คนนี้ ตอนนี้ก็สมัครพรรคพวกกันก็ มีคนรู้จักกันอะไรมาก็มาจองไว้แล้วอยู่ที่ 13 คน 14 คนนะคะ คือตอนนี้ก็ต้องการที่ว่างอีกแค่ 10 คน แล้ว เราจะทำยังไงบ้างกับ ทัวร์ตรงนี้ nangnaree และมิสเตอร์เซียจะเป็นคนออกค่าใช้จ่ายในการเดินทางทั้งหมด ค่าเรือค่าอะไรทั้งหมด แล้วจำนวนเงิน 250,000 บาทนี้ 250,000 บาทนี้ ชาวบ้านเขา ทางช่างเขาประเมินราคามาแล้วว่า เขาจะสร้างเป็นเหมือนศาลาการประเรียนใช่ไหมคะ แล้วก็กั้นห้อง2ห้องให้เป็นห้องนอนของเณรและพระ และอีก แล้วก็ข้างหน้าจะเป็นห้องโถง เพื่อให้ชาวบ้านมานั่งทำบุญนั่ง ทำกิจกรรมกันตรงนั้น แล้วก็จำนวน ที่เหลืออีกประมาณ 40,000-50,000 บาทนี่นะ ชาวบ้านเขาจะเอามาเป็นค่าใช้จ่ายในการทำอาหารให้เราในการเลี้ยงข้าวพวกเราในการนอน เป็นที่นอนเป็นค่าอาหาร ทั้ง 3 คืน 4 วันนะคะ แล้วก็เขาจะเลี้ยงเราทั้งหมดในจำนวนเงิน 50,000 บาทนี้ คือ 200,000 บาทที่ช่างเขาตีราคามา เราก็ให้เขาไปหมด ทีนี้ nangnaree ก็เลยจะต้องเก็บ ให้ ในการทำทัวร์ครั้งนี้ เก็บเงินก่อน แล้วก็โอนเงินไปเอาเงินฝากนางบุญตาสาวลาว โอนไปให้พี่นาง พี่นางก็จ่ายเงินตามสเต็ปงาน ที่เขาประเมินราคาไว้แล้วอยู่ที่ 200,000 อยู่ที่ 200,000 บาท 200,000 นี้ได้ถึง หัวพญานาคที่ขึ้นบันไดด้วยนะคะ มีบันไดสองข้างทำหัวพญานาคขึ้นไปด้วย เสร็จแล้วทัวร์นี้เราจะไปกันวันที่ ประมาณ เดี๋ยวให้ทางพระเขา ดูฤกษ์งามยามดีอีกทีหนึ่ง แต่ nangnaree กะไว้ว่าประมาณวันที่ 20 ตุลาคม คือ ออกพรรษา เพราะว่าถ้าเราจะไปตอนนี้ใช่ไหมคะ เมษาพฤษภามิถุนา ก็ยังสร้างไม่เสร็จใช่ไหมคะ กรกฎาสิงหากันยาช่วงนั้นหน้าฝนค่ะ ไปกินไปอยู่เดินทางลำบากมาก เราก็เลยต้องไปตอนปิดเทอม ตอนเดือนตุลาตอนออกพรรษาพอดี ตื่นมาชมวิวแม่น้ำโขง การเดินทางครั้งนี้เราจะใช้สโลว์โบ๊ทนะคะ ใช้เรือใหญ่สโลว์โบ๊ท ล่องเรือชมวิวแม่น้ำโขง ไปเรื่อยๆ พอไปถึงเย็นนั้นชาวบ้านก็จะทำอาหารต้อนรับเรา อีก วันขึ้นมาก็ไปทำพิธีทางศาสนา เลี้ยงเฉลิมฉลองกันสนุกสนานกันเต็มที่ เหล้ายาปลาปิ้งอะไรประมาณนั้นนะคะ แต่ nangnaree ก็จะเลี้ยงเฉพาะเหล้าขาวนะคะ ที่ชาวบ้านต้มกันเอง ชาวบ้านจะเลี้ยงเหล้าขาวต้มกันเอง ส่วนใครไม่ดื่มจะดื่มเบียร์ก็ อันนั้นก็แล้วแต่ส่วนตัวของ พวกท่านแล้วกันนะคะ อีกวันหนึ่งเราก็จะไปเที่ยวป่า กินข้าวป่า ซ่อนอีฮวก ก้อนห้วย กินไก่ปิ้งที่ป่าอะไรประมาณนั้น และอาหารแต่ละมื้อนี่คือถ้าเกิดใครทานอาหารแบบ ลาวๆไม่ได้ก็เตรียมมาม่าอะไรไปเองก็ได้ค่ะ ก็จะมีอาหารก็จะมีพวก หลามหนังหมูป่า หลามบอน ลาบฮอกหมกตุ๋นอะไรพวกนี้ค่ะ อาหารก็จะเป็นอาหารป่าทั้งนั้น เพราะ nangnaree บอกพี่นางไว้แล้วว่า ถ้าเกิดใครได้หมูป่า ให้พี่นางอ่ะ เก็บหนังหมูป่าไว้เลยค่ะ ล่วงหน้าไว้เลยค่ะ เก็บหนังหมูป่า เก็บฮอก เก็บอะไรไว้เลย ไว้ทำอาหารให้พวกเราที่ไปกันนี้ ไว้ทานอาหารแบบป่าๆบ้านๆจริงๆนะคะ มีข้าวปุ้นหัวโล่งด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่า ใครจะไปนะคะ เดี๋ยว nangnaree จะขึ้น ดูคลิปนี้เดี๋ยว nangnaree จะเอาไปขึ้นที่ Facebook อีกทีหนึ่ง มีเลขบัญชี เพราะ nangnaree จะเปิดบัญชีให้ ต่างหากโดยเฉพาะเลย แบบบัญชีเพื่อนี้เลย ทุกบาททุกสตางค์ ไม่หักค่าใช้จ่าย ไม่เข้ากระเป๋าตัวเองทั้งนั้น อยากทำเพื่อส่วนรวมค่ะ เพราะกลับบ้านทีไรก็ แบบ ไปเห็นแล้วก็ มีความ อยากช่วยเหลือค่ะ และใครที่อยากจะแจกขนมน้องๆนักเรียนอะไรนะคะก็เอาไปได้เลยนะคะ นักเรียนที่นั่นใครที่เคยดูคลิป nangnaree คะจะเห็นโรงเรียนของเขา แต่ถ้าเกิดจะสร้างโรงเรียนมันก็จะเกินความสามารถของเรา ไปหน่อยเพราะว่า เรื่องกฎหมายบ้างเรื่องอะไรบ้างต่างๆเนี่ยซึ่งเราทำก็เป็นใหญ่ไป อันนี้ถือว่าพี่น้องกัน เราโอนเงินให้เขาไปทำก่อน แล้วเราก็ไปเฉลิมฉลองที่หลังถ้าเราหอบเงินต้นไปนะคะหอบเงินแห่กันตุ่มม่งตุ่มม่งไปเนี่ย ก็จะ ไม่รู้ว่าจะผิดหรือถูกของทางนู้นนะคะ อันนี้เราก็ให้เขาไปทำเสร็จแล้ว เราก็ไปเฉลิมฉลอง กันทีเดียว คร่าวๆก็จะประมาณนี้เดี๋ยวรายละเอียดต่างๆเลขบัญชีก็ดูที่ท้ายคลิปนี้ หรือดูใน Facebook นารีพรหมมาก็ได้ค่ะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ NAREE PROMMA Facebook nangnaree ก็ขอขอบคุณทุกท่านล่วงหน้านะคะที่ช่วยเหลือบุญในครั้งนี้ ขอให้ทุกท่าน มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง มีแต่ความสุข สมหวังทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตนะคะ
เทิงแผ่นดินอันแสนฮักแพงของป่าซาลาวผู้อาถรรพ์ยังมีสาวสวยงามเหลือเกินเสินแม่เสินอายทหารพนักงานทั่วหน้าเสินมาแวยามสาวเสียงขวางมาแวยามจากมือจากวัน
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
เมื่อหอนยามเข้าในนาเขียวงามอุ้มทุ่มป่ามันต้นให้สลีเขียวหุ่มถนนภู ไผก็ย้องว่าสาวบ้านเฮาจังมันเก่งแท้นา เฮ็ดนาก็ได้ไปลำเลียงก็เก่งสาวเสียงขวางจิตใจปลอดใสดังน้ำยวนความลิ้นไหลเย็นอยู่กองห่มแปดเสียงขับวีวอนหน้าอ่อนซ้อนนั่นแม่นสาวกองร้อนแม่นกองห้อย12 มิลลิ8ความฝึกแอบวิสา